เจนนี่ BIACKPINK กลายเป็นวรรณาไปซะแล้ว จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียล ที่ได้มีบุคคลแอบอ้างนำรูปภาพของเจนนี่ BIACKPINK ไปใช้ในชื่อวรรณา และบอกว่า เจนนี่ BIACKPINK ในรูปของวรรณานั้นได้เป็นโกงเงินของเขาไปเป็นจำนวน 7,000 บาท และตอนนี้ก็เป็นกระแสที่โด่งดังมากในสื่อโซเชียล จนชาวเน็ต ได้มีการขุดคุยว่าบุคคลคู่นั้นคือใคร จนตอนนี้ ก็ออกมาแก้ตัวว่าโดนแฮ็กเฟซ โดนหลานเล่น ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับผม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีก แต่บอกไว้เลยว่า เละตุ้มเป๊ะแน่นอน